คุณหมอหนูแบบเป็นจุดแดงๆขึ้นบริเวณใบหน้าหรือลำตัวมันอันตรายไหมมันใช่มะเร็งไหมคะวันนี้หมอแบงแบงคริสตัลคลินิกนะครับมีคำตอบสำหรับโรคนี้นะครับบางคนเนี่ยมีจุดแดงๆเป็นตุ่มนูนๆคล้ายสิวแต่ก็ไม่ใช่สิวมันไม่ได้เจ็บไม่ได้รู้สึกคันอะไรเลยขึ้นที่หน้าหรือว่าที่ตัวนะครับเขาจะเรียกว่าไฝหลอดเลือดหรือว่าไฝแดงนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Cherry angioma สาเหตุส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีสาเหตุแต่มันก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในอายุที่มากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปมันเกิดจากเส้นเลือดฝอยมันมีการสร้างมากผิดปกติเกิดเป็นเนื้องอกเส้นเลือดฝอยขึ้นมาโดยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นที่หน้านะครับหรือว่าตั้งครรภ์อยู่ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของไฝแดงนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีสาเหตุที่ชัดเจนนะครับไม่ได้อันตรายแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฝแดงตัวนี้มันรู้สึกว่ากลายเป็นสีดำหรือมีการเปลี่ยนสีหรือว่าโตมากขึ้นอันนี้อาจจะทำให้สงสัยเรื่องของมะเร็งผิวหนังได้ในบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเรื่องของไฝแดงที่หน้าแล้วกังวลเรื่องของความสวยงามก็มีวิธีรักษาเช่นกันนะครับเรื่องของจี้เครื่อง ซี โอ ทู เนี่ยก็จะช่วยกำจัดไฝแดงได้นะครับใครที่แบบรู้สึกว่าไม่ได้อะดูไม่สวยอะไรเงี้ยหมอก็แนะนำให้มาทำที่คลินิกเนาะแล้วก็บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นจุดจ้ำเลือดอะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะมันเป็นตามอายุเรานะครับ